พอเพียงอย่างเพียงพอตามรอยพ่อของแผ่นดิน
พบกับคุณจุไรรัตน์ เครือพิมาย เลขานุการชุมชนเกาะกลาง เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร จะมาบอกเล่าเรื่องราวของชุมชน ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับคนในชุมชนจนมาถึงทุกวันนี้
ชุมชนเกาะกลางเป็นชุมชนขนาดเล็กนะคะอยู่ในเขตคลองเตยสถานที่ก็อยู่ติดกับสถานีสูบน้ำพระโขนงชุมชนอยู่ในคลองพระโขนงเลยนะคะเป็นชุมชนขนาดเล็ก มีเนื้อที่สามไร่ห้าสิบแปดตารางวาสองงานนะคะอยู่ในที่ดินเช่าของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะมีบ้านทั้งหมดห้าสิบเจ็ดหลังคาเรือนประชากรเราสองร้อยสามสิบเจ็ดคนนะคะชุมชนเกาะกลางมันก็เหมือนชุมชนเมืองทั่วๆไปในอดีตคือต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มีการพูดคุยได้มีการรวมตัวกันถามความขัดแย้งมีไหมมีมีอย่างรุนแรงแต่ว่าก็ค่อยๆประคับประคองแต่พอเมื่อปีห้าสองที่นี่มันเกิดปัญหาใหญ่คือเกิดปัญหาวิกฤตเพลิงไหม้จากปัญหายาเสพติดที่เห็นที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อปีห้าสองไฟไหม้ทั้งหมดหนึ่งไร่ ประชาชนเราบ้านทั้งหมดสิบเก้าหลังคาเรือนนะคะที่เกิดเพลิงไหม้ พี่น้องเราสามสิบสามครอบครัวที่เดือดร้อนถามว่ามันมันลำบากไหมกับสิ่งที่เราเป็นเราก็เลยต้องกลับมาทบทวนว่า เมื่อเราทำบ้านเสร็จแล้ว เรามีหนี้ สิ่งแรกที่คิดคือคิดให้ชาวบ้านลดรายจ่ายของครอบครัวให้ได้ก่อนก็เลยทำเรื่องของโครงการตู้เย็นข้างบ้านก็คือปลูกพืชผักสวนครัวไว้ให้ชาวบ้านก็คือตอนแรกๆก็ทำแค่พื้นที่ส่วนกลางนะคะทำเล็กๆไม่ได้ไม่ได้มีมากมายเหมือนนะทุกวันนี้แล้วจากเมื่อทำแล้วมันมันลดว่า อย่างกะเพราอ่ะถ้าเราเดินทางไปตลาดไปซื้อนะคะ กำละห้าบาทแต่ต้องเสียระยะเวลาการเดินออกไปไหมเรายังไม่รู้ว่าผักที่เราไปซื้อมันปลอดภัยหรือเปล่าปลอดสารหรือเปล่าเราก็เลยปลูกเองแล้วชาวบ้านก็เห็นมีประโยชน์แล้วก็เลยเริ่มขยายออก สู่รอบชุมชนนะคะตัวแรกที่เริ่มคือเรื่องของการโครงการตู้เย็นข้างบ้านนะคะ กับสิ่งที่เราทำนอกจากเราทำเรื่องตู้เย็นข้างบ้านเราก็ทำเรื่องของ งานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะพอทำสิ่งแวดล้อมถามว่าสนุกไหมคะเพราะสิ่งแวดล้อมไหนจะทำเรื่องของ น้ำหมักชีวภาพพอน้ำหมักชีวภาพมันก็มาตอบโจทย์แล้วว่าน้ำหมักชีวภาพมันมากกว่าน้ำหมักมันน้ำหมักมหัศจรรย์ก็คือเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ซักล้างในครัวเรือนได้เอามาลดน้ำต้นไม้ได้เมื่อเราใช้ในชุมชนเสร็จแล้วเราก็ไปขายส่วนมากที่เราได้ความรู้เหล่านี้มาคือเราไปดูกับโครงการพระราชดำริต่างๆแล้วเราก็กลับมาทดลองทำในชุมชนของเรานะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเริ่มทำบัญชีครัวเรือนจะได้รู้ว่ามันลดได้จริงไหมกับสิ่งที่เราชาวบ้านเราทำนะคะ หลังจากที่เราทำโครงการต่างๆทุกโครงการที่เล่ามาแล้วมันก็ตอบโจทย์ของชุมชนว่าเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้มันก็มีหน่วยงานมีภาคีลงมาช่วยเหลือและสนับสนุนทำให้ชาวบ้านมีความสุขแล้วก็มีรางวัลเป็นตัวชี้นำว่าสิ่งที่เราทำก็คือก็คือมีคนเห็นว่าชาวบ้านทำดีก็จะมีรางวัลมีรางวัลคนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงรางวัลชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ่ารางวัลด้านการยึดมั่นพัฒนาอย่างยั่งยืนจากสำนักระบายน้ำอ่าแล้วก็ได้ร่วมโครงการต่างๆสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นความภูมิใจของชาวบ้านที่ที่เราได้เพราะตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ชาวบ้านเห็นก็คือความเขียวอากาศดีมีปอดที่ได้สูดถึงเราจะอยู่ในคลองที่มีกลิ่นน้ำเน่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันจะเป็นปัญหากับเรากลับกลายว่าเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้แหละค่ะเมื่อทำแล้วมันตอบโจทย์ของสังคมว่าถ้าเราเป็นตัวเริ่มต้นความสดชื่นความสุขมันจะมาอยู่ที่ตัวพวกเราเองทุกคนตอนนี้ชาวบ้านเกาะกลางทั้งห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดหลังคาเรือนเนี่ยก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำมีคนมาหามีคนมาเยี่ยมชมจะมีรอยยิ้มตื่นเช้ามาก็มีความสุขจากที่จากที่มันมันมีความที่ว่าไม่ได้มาคุยกันไม่ได้มีเวทีต่างๆไม่ได้มี สภาที่มานั่งพูดคุยหรือทำเหล่านี้มันมันกลับมาหาเราเขาก็มีความสุขมากค่ะ